ข่มขู่ผู้อภิปรายค่ะ ตั้งแต่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งพลเอกประยุทธ์นอกจากจะไม่ตอบคำถามหรือตอบแล้วไม่ตรงคำถามค่ะยังพยายามเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องฝ่ายค้านในการอภิปรายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาข่มขู่ดิฉันค่ะว่าให้ระวังการนำเสนอข้อมูลให้ดีซึ่งดิฉันขอตอบไว้ตรงนี้นะคะว่าดิฉันไม่กลัวค่ะเพราะเอกสารหลักฐานที่ฉันนำมาแสดงต่อสภา เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของบริษัท Kingsgate ค่ะ ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่าการไต่สวนและสืบพยานหลักฐานของคดีเหมืองทองอัคราเสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะแล้วก็คณะอนุโตตุลาการพร้อมอ่านคำชี้ขาดนานแล้วแต่เพราะมีการขอเลื่อนการอ่านคำชี้ขาดจึงยังไม่มีการตัดสิน และในเอกสารที่ดิฉันได้แสดงต่อสภานะคะชัดเจนค่ะว่าบริษัท Kingsgate ได้แถลงการนะคะต่อตลาดหลักทรัพย์ประเทศออสเตรเลียวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บอกว่าไทยกับ Kingsgate ขอเลื่อนการอ่านคำชี้ขาดออกไปเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทกัน แล้วก็ยังระบุด้วยนะคะว่ามีการเจรจาต่อรองในทั้งหมด สิบเอ็ด ประเด็น สรุปที่เลื่อนไปไม่ใช่เพราะว่าโควิด สิบเก้า ค่ะแต่ว่าเพราะมีการเจรจาต่อรองกันแล้วก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะจะเห็นว่าทั้งๆที่มีหลักฐานเอกสารแสดงต่อสภาแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่ลุกขึ้นชี้แจงแทนก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งค่ะ ตั้งคำถามต่อค่ะว่านี่คือการพูดเท็จกลางสภาหรือไม่ พฤติกรรมที่สามของพลเอกประยุทธ์คือไม่ตอบคำถามค่ะ ดิฉันเรียนว่าสิ่งที่คนไทยอยากรู้มากที่สุดก็คือไทยถูกฟ้องร้องในประเด็นใดบ้างและถูกเรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และสำคัญที่สุดคือถ้าประเทศไทยแพ้คดีขึ้นมาคนต้องรับผิดชอบคือประยุทธ์หรือประเทศ แต่ว่าปรากฏว่า เรื่องง่ายๆแค่นี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่กล้าที่จะชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบเราอยากได้ยินจากปากของพลเอกประยุทธ์เราไม่อยากได้ยินจาก Kingsgate ค่ะ แต่พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นถึงยศพลเอกแห่งกองทัพบกค่ะกลับไม่มีความกล้าหาญมากพอที่จะเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ เหตุที่ปิดเพราะว่าละอายต่อสิ่งที่ตัวเองทำผิดมหันต์ ใช่หรือไม่ แต่เรียนค่ะว่าถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะละอายต่อความผิดพลาดของตัวเองในอดีตแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อบาปค่ะยังมีพฤติการเอาทรัพย์สมบัติของประเทศไปแลกเพื่อให้มีการถอนฟ้องซึ่งเรียนว่าเดิมค่ะ พื้นที่ที่พิพาทกันมีเพียงแค่ สามพัน กว่าไร่แต่ตอนนี้พอเกิดคดีพิพาทและคดีก็ยังไม่จบนะคะแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับรีบอนุมัติคืนพื้นที่ สามพัน กว่าไร่เนี้ยคืนให้บริษัทอัครา ซึ่งถือว่าพื้นที่นี้ยังเป็นของกลางนะคะแต่ว่าเขาได้กลับไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วและยังได้พื้นที่สำรวจเพิ่มอีกกว่า สี่แสน ไร่แล้วก็จ่อจะอนุญาตเพิ่มอีก หกแสน ไร่รวมเป็นกว่า หนึ่งล้านไร่ค่ะ ในห้วงหนึ่งปีที่ผ่านมาตรวจสอบแล้วพบว่าบริษัทอัคราเป็นบริษัทเดียวที่ได้รับอนุญาตให้สำรวจแร่ในพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย พฤติกรรมพฤติการแบบนี้ค่ะยิ่งทำให้สงสัยค่ะว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เอาสมบัติชาติไปแลกเพื่อการถอนฟ้องจะชี้แจงอะไรมาประชาชนก็ไม่เชื่อที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงแล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะดิฉันได้ตั้งคำถามถึงคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่แล้วก็การขอ สำรวจแร่ในพื้นที่จำนวนเกือบ หกแสน ไร่ที่ค้างอยู่นะคะของบริษัทอัคราซึ่งปรากฏว่าในพื้นที่นี้ค่ะมีพื้นที่ที่ทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแล้วก็ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำลุ่มลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายนะคะอยู่ในจังหวัดพิษณุโลกซึ่งดิฉันได้ตั้งคำถามไปว่าทางรัฐบาลมีนโยบายที่จะเปิดทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุญาตให้บริษัทอัคราเข้าทำเหมืองในพื้นที่ดังกล่าวหรือไม่แต่ว่าไม่ได้รับคำตอบใดๆจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะการไม่ตอบคำถามยิ่งทำให้พี่น้องประชาชนไม่สบายใจในประเด็นนี้นะคะ และดิฉันค่ะยังได้ตั้งประเด็นซักถามว่าหากไทยมั่นใจว่าจะชนะชนะคดีทำไมจึงมีการเจรจาประนีประนอมยอมความระหว่างไทยกับ Kingsgate แต่ได้รับคำตอบว่าไทยทำตามคำแนะนำคณะอนุญาโตตุลาการค่ะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งสองฝ่ายแต่ สื่อมวลชนทุกท่านค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านอย่าลืมค่ะว่า Kingsgate ฟ้องร้องประเทศไทยประเทศไทยตกเป็นจำเลยนะคะถูกเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายถ้าไทยยืนยันว่ามาตรา สี่สิบสี่ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและมั่นใจว่าจะชนะคดีแน่นอนเหมือนที่พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้เคยตอบคำถามสภาไว้ ก็ต้องยืนสู้คดีจนถึงที่สุดค่ะถ้าไทยชนะเราไม่ต้องเสีย เงินแม้แต่สแตงสตางค์แดงเดียวค่ะแต่ว่าจะได้เงินชดเชยคืนกลับมาด้วย การไปเจรจาประนีประนอมยอมความทั้งๆที่เคยยืนยันว่าประเทศไทยจะชนะคดีแน่นอน จึงเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งในตัวเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันหนักแน่นค่ะว่าการอนุมัติให้นำผงเงินผงทองคำที่ถูกอายัดไว้ออกขายการอนุญาตให้สำรวจแร่ทองคำในพื้นที่จำนวน สี่แสน ไร่และการต่อประทานบัตรทำเหมืองชาตรีสี่แปลงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการเจรจาประนีประนอมยอมความซึ่งดิฉันได้ตั้งคำถามต่อไปไว้แล้วนะคะว่าถ้าเหล่านั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการเจรจาประนีประนอมยอมความระหว่างไทยกับ Kingsgate แล้วไทยเอาอะไรไปเจรจาต่อรองกับเขาคะเขาถึงจะยอมเจรจาด้วย มันไม่เคยมีค่ะที่การเจรจาประนีประนอมยอมความกันโดยที่ฝ่ายโจทก์ไม่ได้ประโยชน์ที่สมน้ำสมเนื้อกลับไปแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำถามในประเด็นนี้ค่ะยิ่งทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่ามีดีลใหญ่ เพื่อแลกการถอนฟ้องจริง พฤติกรรมที่สี่ค่ะ คือให้คนอื่น ตอบคำถามแทนค่ะพฤติกรรมนี้คล้ายกับตอนที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องการทุจริตวัคซีนซีโนแวคพลเอกประยุทธ์ได้ให้ข้าราชการค่ะกระทรวงสาธารณสุขมาแถลงข่าวตอบคำถามแทนส่วนรอบนี้ค่ะก็ให้สสพรรคพลังประชารัฐมาอภิปรายชี้แจงแทนซึ่งตามหลักการแล้วค่ะการยื่นญัตติมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นการยื่นญัตติของพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่ออภิปรายซักถามและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีนะคะ ตามมารยาทต้องให้นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลุกขึ้นชี้แจงตอบคำถามด้วยตัวเองวันนั้นพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในสภาด้วยตัวเองเหมือนกันค่ะ ประชาชนอยากฟังจากปากพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นผู้ที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงค่ะไม่ได้อยากฟังจากสสในพรรคค่ะ พฤติกรรมที่ห้าของพลเอกประยุทธ์ค่ะก็คือกล่าวโทษทุกคนยกเว้นตัวเองค่ะทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นชี้แจงจะโทษทุกคนค่ะโทษฝ่ายค้านโทษประชาชนโทษรัฐบาลที่แล้วแต่ไม่เคยโทษตัวเองค่ะ ล่าสุดมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องลุกขึ้นชี้แจงโดยใช้วิธีเหมือนจะโยนความผิดเรื่องเหมืองทองคราให้กับท่านนายกทักษิณชินวัตร โดยเอาภาพตอนท่านทักษิณค่ะไปเปิดเหมืองทองอัคราในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาแสดงต่อสภาคล้ายๆกับจะบอกว่าจุดศูนย์กลางของปัญหาคดีเหมืองทองอัคราเริ่มต้นจากท่านนายกทักษิณซึ่งเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนค่ะอาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้เพราะแม้เหมืองทองอัคราจะได้สิทธิ์ บี โอ ไอ และได้เริ่มดำเนินการผลิตทองคำเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยพอดีแต่แท้จริงแล้วค่ะเหมืองอัคราจดทะเบียนในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้เริ่มสำรวจแร่ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาค่ะได้รับประทานบัตรทำเหมืองรวมเหมืองทองชาตรีใต้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเสียอีกค่ะท่านนายกทักษิณท่านไปทำพิธีเปิดเหมืองตามตำแหน่งหน้าที่ในตอนนั้นแต่จุดศูนย์กลางของปัญหาไม่ได้เกิดจากท่านค่ะมันเกิดจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่ลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารจึงทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ดิฉันขอเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะว่าอย่ามีพฤติกรรมที่นึกอะไรไม่ออกก็โทษตระกูลชินวัตรไว้ก่อนค่ะประชาชนเขาเอือมระอากับพฤติกรรมนี้เต็มทนค่ะ พฤติกรรมที่หกค่ะพฤติกรรมสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ในการตอบคำถามก็คือข่มขู่ผู้อภิปรายค่ะ ตั้งแต่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งพลเอกประยุทธ์นอกจากจะไม่ตอบคำถามหรือตอบแล้วไม่ตรงคำถามค่ะยังพยายามเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องฝ่ายค้านในการอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาข่มขู่ดิฉันค่ะว่าให้ระวังการนำเสนอข้อมูลให้ดีซึ่งดิฉันขอตอบไว้ตรงนี้นะคะว่าดิฉันไม่กลัวค่ะเพราะเอกสารหลักฐานที่ฉันนำมาแสดงต่อสภา เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ของบริษัท Kingsgate ค่ะ ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงเข้าไปดูได้ หากจะบอกว่าเอกสารที่ฉันนำมาแสดงต่อสภามีเนื้อหาเป็นเท็จพลเอกประยุทธ์ก็ต้องไปฟ้องร้องบริษัท Kingsgate เอาเองค่ะ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ฟ้องบริษัท Kingsgate เท่ากับว่ายอมรับว่าข้อมูลที่ดิฉันนำเสนอนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคำพูดของชายชาติทหารที่ไร้สัจจะไม่ได้ทำให้ดิฉันหวั่นไหวหรือว่าเกรงกลัวในการที่จะทำหน้าที่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่น้อย เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ชายชาติทหารคนนี้ที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินที่สุด และจะรับผิดชอบคดีเหมืองทองคาราเอง วันนี้กลับมีพฤติกรรมกลับกรอกผิดคำพูดตัวเองค่ะ เอางบประมาณแผ่นดินกว่า เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ไปใช้ในการต่อสู้คดีเหมืองทองคาราที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้น โยนความผิดรับผิดชอบค่ะให้เป็นภาระของประชาชน ถ้าพลเอกประยุทธ์มีความเป็นสุภาพบุรุษชายชาติทหารที่พูดแล้วไม่คืนคำก็ขอให้คืนเงินจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเข้าคลังแผ่นดินด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะดิฉันขอเรียนค่ะว่าพรรคเพื่อไทย ต้องอภิปรายเรื่องเหมืองทองคารามาถึงสี่ครั้ง เพราะว่าเราต้องการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศชาติ ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา แล้วก็โยนบาปโยนความรับผิดมาให้พี่น้องประชาชนต้องมารับผิดชอบแทน สิ่งที่พรรคเพื่อไทยและคนทั้งประเทศ ไม่อยากเห็นก็คือประเทศไทยต้องแพ้คดีและต้องชดใช้ค่าโง่ที่เกิดจากความไม่ฉลาดแล้วก็ลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่สิ่งที่เราไม่อยากเห็นยิ่งไปกว่านั้นก็คือ การที่พลเอกประยุทธ์กำลังเอาทรัพย์สมบัติของประเทศไปชดใช้แทนความผิดของตัวเอง ซึ่งถ้าคำนวณออกมาแล้วค่ะ มันอาจจะมากมายมหาศาลกว่าที่ไทยต้องชดใช้เป็นเงินในกรณีที่แพ้คดีเสียอีก เราไม่มีปัญหานะคะ หากบริษัทอัคราจะได้สิทธิ์การทำเหมืองคืนตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการและผ่านกระบวนการทางกฎหมายที่ถูกต้อง แต่เราไม่อยากเห็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศของรัฐบาลโดยการไปเจรจาที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายในประเทศไทย ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ดังนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะจับตาต่อไปก็คือเราจะติดตามว่าข้อตกลงแลกเปลี่ยนต่างๆในการเจรจาประนีประนอมยอมความนั้นถูกต้องสุจริตหรือไม่ โดยใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรทุกช่องทาง และร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนที่มีอยู่ในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นค่ะ หากพบว่ามีความผิดปกติและส่อทุจริต แน่นอนค่ะว่าประเด็นเรื่องหมอนทองคาราจะเป็นประเด็นสำคัญที่ใช้ในการอภิปรายครั้งที่ห้าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้และจะมีการเอาผิดทางกฎหมายแน่นอนค่ะ